สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ยี่ห้อ dermanour Lady Secret Serum เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งรู้จักเร็วๆนี้ เพราะว่าเพื่อนชื่อนิ่มนะคะ แนะนำให้ใช้ตอนแรกๆอะค่ะ ก็คิดว่าอะไรเนี่ย Lady Secret Serum มันไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ มันเป็นที่สำหรับทาจินะคะ เป็นอะไรของผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ตอนนั้นเราไปต่างจังหวัดด้วยกัน แล้วเพื่อนก็บอกว่า เนี่ยลองใช้ตัวนี้ดูเวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันป้องกันการติดเชื้อนะคะเพื่อความสะอาดของผู้หญิงเพราะเราต้องใช้ห้องน้ำสาธารณะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเรื่องกลิ่นนะคะ เราก็จะได้กลายเป็นน้องจี้กลิ่นธรรมชาตินะคะ ที่มีกลิ่นหอมนะคะ และก็ที่สำคัญยังทำให้จี้ของเราเนี่ยกระชับด้วยค่ะ สนใจติดต่อน้องนิ่มได้นะคะ